สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ประจำเดือนเมษายน 2564 นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์คนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี พิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ The Hierophant The Moon 9ถ้วย 9ไม้เท้า The High Priestess King of Wands The Strength แล้วก็ได้ไพ่8ดาบ แกมีความรู้สึกว่า ชาวราศี พิจิก ลัคนาพิจิก ตัวคุณเองกำลังเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างที่มันเลวร้ายที่สุดในตอนนี้ คุณกำลังมีความรู้สึกว่าตัวของคุณ กำลังที่จะไม่ได้รับ พลังงานด้านบวก เข้ามาในชีวิตเท่าไหร่นัก ตอนนี้พลังงานหน้าไพ่ขึ้นบอกแกว่า สิ่งที่ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกำลังได้รับในตอนนี้ มันเป็นพลังงานหม่นๆหรือมันเป็นพลังงานของความคิดลบ ติดลบ เข้ามาหาคุณในช่วงเดือนนี้ เลยเป็นช่วงจังหวะที่ทำให้ตัวคุณ ไม่ว่าจะทำอะไรในระยะเดือนเมษายนนี้ คุณจะรู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรง หมดอะไรตายอยาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองนั้น ข้างใน มันไม่มีแรง มันไม่มีกำลังที่จะส่งผลออกมาในการกระทำสิ่งใดๆเลย แถมหน้าไพ่ยังขึ้นอีกว่า ในเดือนหน้านี้ คุณก็ยังมีความรู้สึก ที่อยากจะให้หลายๆอย่าง ที่มันคาราคาซังหรือมันคลุมเครือมาทุกๆอย่างก่อนหน้านี้ มันสำเร็จโดยเร็ว ไม่อยากให้อะไรมันค้างค้างคาคาแบบนี้ เพราะว่ามันรู้สึกไม่โอเค และมันก็รู้สึกไม่ใช่ในความรู้สึกของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกเลย เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้อะไรมันคาราคาซังอีกแล้ว อยากจะให้มันจบๆไปซะด้วยซ้ำในตอนนี้ เบื่อเต็มทนนะคะ ตอนนี้เหมือนไพ่ขึ้นว่าคุณเบื่อกับทุกสรรพสิ่ง แต่มันไม่ได้เบื่อตลอดเวลา มันเบื่อเป็นบางเวลาเท่านั้นนะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรัก แก๊ปมองว่าชาวราศีพิจิก คุณกำลังน้ำหนักไปทางคนมีคู่นะคะ แก๊ปมีความรู้สึกว่าคุณกำลังไม่พอใจในคู่รักคนรักของคุณเป็นอย่างมาก เพราะคุณมีความรู้สึกว่าในขณะที่คุณต้องการให้อะไรมันดำเนินไปอย่างรวดเร็วนั้น แต่คู่ครองคนรักของคุณนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างเชื่องช้า แล้วก็ชักช้ามากๆเลย เลยทำให้เดือนนี้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คุณมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้น และมีความรู้สึกละล้าละลัง แล้วก็มีความรู้สึกที่ไม่เข้าใจกับเหตุและผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเหตุใด ทำไมหลายๆอย่างมันยังไม่ได้ใจคุณไปหมด พลังงานหน้าไพ่ขึ้นในตำแหน่งสุขภาพนะคะ หาเวลาไปออกกำลังกายบ้าง ให้เลือดลมมาเดินดีกว่านี้ แล้วคุณจะสมุทเรื่องของอารมณ์มากกว่านี้นะคะ นะ คุณไม่ได้ติดโรคร้ายแรงอะไร แต่คุณแค่ติดว่าช่วงนี้คุณอาจจะเจออะไรแย่ๆมาสักพักละ มันเลยทำให้พลังงานด้านลบมันยังคงอยู่ในวนเวียนอยู่ในตัวคุณน่ะ จนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องหาออกไปทำอะไรใหม่ๆ หาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ ในการที่จะสร้างสรรค์พลังงานใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือการงานหรืออะไรก็ตาม มันเหมือนคุณหมด passion คุณหมดไฟในเดือนนี้ หมดจริงๆนะคะ ไพ่ขึ้น หมดกับทุกสิ่ง ไม่ว่ายังไงไพ่ก็กูไม่ขึ้นเลยทีเดียวเชียวนะคะ แก้วขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ชะตาชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป แก้วขอไพ่ด้วยค่ะ The Chariot 9ถ้วย อัศวินถือถ้วย เหมือนไพ่ขึ้นว่าคุณก็ได้ทุกอย่างที่คุณอยากได้นะ ถึงบางอย่างมันจะไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้ทั้งหมดอะจนทำให้คุณต้องเครียดขนาดนั้นน่ะนะคะ ขอใบสุดท้ายด้วยค่ะ โอเค Ace of Wands พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวของคุณเองหรือไม่ว่าจะเป็นตัวของแฟนคุณเองแกมีความรู้สึกว่าพลังงานหน้าไพ่แกขึ้นว่าในเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยไม่ต้องมีใครทำอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณหรือไม่ว่าจะเป็นใครเพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆว่าในเรื่องราวมิติต่างๆตรงนี้ เดี๋ยวชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคุณจะหายด้วยตัวของคุณเองโดยอัตโนมัตินะคะ โดยที่คุณไม่ต้องละล้าละลังโดยที่คุณไม่ต้องแบบอะไรบลาบลาเหล่านั้นเลย นะคะเหมือนคุณจะหายเองอะโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแล้วก็ไม่ต้องแบบอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ เหมือนเดี๋ยวหายเองเหมือนลักษณะเหมือนแบบ จังหวะฮอร์โมนมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าคู่รักคนรักคุณรู้สึกยังไงเขารู้สึกเฉยๆนะเขารู้สึกแต่เขาไม่ทำอะไรเขารู้สึกแต่เขาไม่ได้แบบตีโพยตีพายหรือไม่ได้โวยวายอะไรประมาณนั้นนะคะ แก้วขอไพ่ด้วยค่ะไพ่ครูพระพิฆเนศต้องการบอกอะไรชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกไหมคะแก้วขอไพ่ด้วยค่ะ Refusion โอ้ย ไพ่หล่น3ใบเลยนะคะได้ไพ่ Beginning แล้วก็ได้ไพ่ Healing เห็นไหมคะขนาดไพ่ครูยังเป็นใจเลยอะ แกมีความรู้สึกว่า <laughs> มันเหมือนมาเป็นช่วงจังหวะของฮอร์โมนที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเป็นแบบนี้เองในช่วงระยะเดือนนี้นะคะแต่เดี๋ยวท้ายที่สุดไพ่ครูพระพิฆเนศก็แนะนำว่าเดี๋ยวคุณก็จะหายเอง Refusion Beginning แล้วก็ Healings เพราะว่าไม่มีใครรักษาคุณได้อะมีแต่ว่าเดี๋ยวคุณจะหายด้วยตัวของคุณเองและทุกอย่างก็จะกลับมา smooth ด้วยความสัมพันธ์ของมันในรูปแบบต่างๆของมันเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลยทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้ไม่ใช่คลิปการพยากรณ์ไม่ใช่คลิปใดๆทั้งสิ้นอ้าวมันแต่จริงๆมันก็เป็นคลิปแหละจะคลิปไม่ใช่สิ่งใดๆทั้งสิ้นมันก็ไม่ใช่เนาะ วันนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้าที่จะเจอโควิดเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าแก๊ปทำการพยากรณ์ส่วนตัวตรงนี้เป็นการพยากรณ์ในการช่วยคนหรือว่าเป็นการพยากรณ์เพื่อเป็นวิชาชีพนะคะ แล้วแก๊ปจะมีการบูชาเทพทางสายฮินดูนะคะแล้วพอดีตอนนี้ ตอนช่วงก่อนที่จะโควิดอ่ะแก๊ปมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วงก่อนนะแก๊ปเอากำยานของมาเลมาขายขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยค่ะอันนั้นแต่ว่าหมดแล้วหมดเกลี้ยงสต็อกเลยเพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาโควิดหรือว่าอะไรด้วยทำให้ไม่สามารถแบบไปท่องเที่ยวไหว้พระแล้วก็ซื้อแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้อะนะคะดังนั้นวันนี้ แก๊ปมีกำยานอินเดียซึ่งได้มานานแล้วล่ะได้มาจำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าเวลาแก๊ปซื้อมาเป็นจำนวนมากๆเนาะแก๊ปก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากเอามาแบ่งปันหรือเอามาขายให้กับคนที่บูชาสายอินเดียหรือว่าสายฮินดูอันนี้เป็นกำยานสีแดงกลิ่นฟลอร่านะคะ จุดแล้วจะเป็นกลิ่นยังไงเวลาจุดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆมันกลิ่นผลไม้รวมย้ำนะคะแก๊ปเอากำยานอินเดียมาขายนะแก๊ปไม่ได้ขายกำยานไทยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแก๊ปขายกำยานอินเดียนะคะไม่ได้ขายกำยานไทยนะดังนั้นดอกจะใหญ่และจะมีกลิ่นหอมคนที่เคยซื้อกำยานอินเดียจะรู้ดีถึงสรรพคุณตรงนี้นะคะแก๊ปจะบอกให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ถามว่าบูชาอะไรได้บ้าง สายพระแม่เลยค่ะพระแม่อุมาพระแม่ลักษมี พระแม่ศรีมหากาลีพระแม่ทุรคาพระแม่สุรสวตีก็ได้นะคะหรือว่าสุรสวดีก็ได้พระแม่พระพิฆเนศได้ไหมคะ แก๊ปไม่ทราบว่าคนอื่นยังไงนะแต่สำหรับแก๊ปใช้ได้จุดละปังมากยันทุกวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสามารถทัก inbox มาได้เลยเดี๋ยวแก๊ปจะแปะลิงก์ ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะเป็น LINE แอดนะเป็น QR code นะคะแล้วก็สั่งได้ห่อหนึ่งแก๊ปขายอยู่ที่ห่อละ60 บาทนะคะแพ็กเกจจิ้งเป็นอย่างดีขอค่าส่ง50 บาทด้วยนะ นะคะสามารถสนใจสั่งซื้อแล้วก็สอบถามแม่หมอได้เลยกำยานอินเดียแท้นะคะแบ่งๆกันไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลยทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย